รถล่องหน เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ โอ้ พับ จี มั้งเนี่ย เราจะไปหาสมบัติก่อนนะ สมบัติกูอยู่ไหนวันนี้ วันนี้ผมเติมมาเยอะบอกเลย เติมมาเยอะมาก ไปโดบมาเยอะนะ ไปโดบมาเยอะ ว่าแต่ไอ้กล่องสมบัติผมอยู่ไหนวะ โอ้โห อยู่ต้องไกล มึงไปอยู่อะไรนู่นวะนะ รีบลงเลย เฮ้ย ทำไมแถวนี้มันเงียบเหงาจังวะ <laughs> หล่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งมีใครก็พอ ไหนวะ กล่องสมบัติ คนอื่นเวลาเขาใช้มันยากเย็นอย่างงี้ไหมเนี่ย นั่นปะวะ เห็นอยู่ไกลๆ ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ที่หลังกูไม่ใช้ดีกว่าไหมเนี่ย เออ มาแล้ว เปิด อุ้ย เออ ต้องงี้ดิวะ เหมือนอิ่มเลยอะ เออ ค่อยดีหน่อย ค่อยคุ้มกับการเสียเวลาเดินมาหน่อย โอเค ตอนนี้เราอยู่โรง โรงอะไรวะ โรงเครื่อง เรื่อง ทุย โรงเก็บเครื่องบินนะ ว่าแต่ เฮ้ย ไปไหนวะเพื่อน เฮ้ย ทำไมมันหันไม่ค่อยไปวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อน อ่ะมันไปไหนแล้วล่ะ เอ้ย ขอโทษเพื่อน ใจเย็นๆ เอ้ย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 จะตาย จะตาย แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ใจเย็นๆ เอ้ย ปืน ปืน ปืนนี้มัน ปืนนี้มันต้องดีไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ากูเล่นกากเอง กูไม่กล้าไปเลยเนี่ย มา กูไม่กล้าไปเลยเนี่ย แม่งดักรอผมแน่เลย วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว แถวนี้มันเถื่อนไอ้เหี้ย เฮ้ย นั่นไง อุ้ย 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 ลบ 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 ลบก่อน ลบก่อน เก็บยาไปนึงนะ เก็บยาไปนึงนะ <laughs> มันไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ เอ้ย เอ้ย ใจเย็นๆ โอ้โห ดีนะแม่งรีโหลดอยู่ ไม่งั้นกูตายห่าเนี่ย ไอ้ยาหมดแล้วว่ะ ไอ้ยามาถึงแม่งก็แบบ เออเออเลยอะ กูเนี่ยเออเออเลยเนี่ย ไอ้ขาดแคลนยาว่ะ มียาไหมเนี่ย ขอยาหน่อย ไม่มียาเลยว่ะ ชีวิตอนาถ หายาไม่ได้ เฮ้ย รถมา เหมือนจะขับมอไซค์มาด้วยปะ เอ้า เฮ้ย ไหนวะ ไหนรถวะ แม่งมีแต่เสียง เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อืมเกือบตายดีนะมีสเต็ปจิงโจ้ไอ้ห่า มียาไหมเนี่ยขอยาหน่อย จะตายห่าเนี่ยเยี่ยมปั๊มเลยเร็ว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  รถมาอีกแล้ว ไหนวะเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น เฮ้ยมันจอดวะ ขอดูของมันหนึ่งดิ เอาไปเปลี่ยนรถใหม่ซะด้วยไอ้สัตว์ เดี๋ยวเรารีบวิ่งเข้าวงดีกว่าไหมเฮ้ยรถลอยได้ <laughs> ไม่ใช่มันเป็น airdrop เออ บ้าเปล่าจะรถลอยได้เฮ้ยคนคนคน สักครู่สักครู่ โอ้โหไม่ตาย เดี๋ยวเถอะมึง ไม่ตายได้ยังไงไปไหนแล้ววะ มันน่าจะหลบหลังหลังแบบหลังหลังไอ้เนี่ย หลังกล้องอะ นี่ไงใช่ปะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ยเฮียเสียงเกมโคตรดังเลยสัตว์ <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้นี่เล่นเล่นเล่นทีเผลอ ไข่แม่งยิงกูวะ แน่ยืนนิ่งเลยนะมึง ตอนนี้ผมมีสโคปสี่นะครับเนี่ยรอรอปั๊มยาแป๊บนึง อะไรวะขับรถไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนรถวะ เฮ้ย อะไรวะ เรียบร้อยไปดี เดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันขึ้นว่าให้ขับรถอะ เจอรถล่องหนไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยเจอรถล่องหน กูงงแป๊บเสร็จแล้วก็เงียบเหงาเลยทีนี้เฮ้ยรอบนี้ยาเอ้ยนั่นไงเห็นปะ รถล่องหนเฮ้ย ขับรถดิมันกดขับรถไม่ได้อะกดนั่งก็ไอ้เหี้ยรถล่องหนไอ้สัส อะไรของมึงเนี่ย รถล่องหน กูงงแป๊บ ดูดิกดก็กดไม่ได้นะกดแล้วแม่งบั๊กไอ้ห่ามันขึ้นบังจอว่ะ เนี่ยยังอยู่อีกเหลืออยู่สิบเอ็ดคนนะครับจังหวะนี้ เอ้ยตอนนี้รถล่องหนเราหายไปแล้วเว้ย แต่ว่าพอเราลงไปพื้นดิน อ่าโอเคอะไรของแม่งวะเนี่ย งงชิบหายเลยตอนนี้หมอกมันจะบีบมาทางไหนวะเนี่ย โอ้โหรีบวิ่งเลยจังหวะเนี้ยรีบวิ่งเลยเฮ้ยโดนมึงอย่าบินมาเฮ้ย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  โอ้โหเกือบตายโอ้ยายาเยอะยาเยอะ ป่ะพอแล้วรีบวิ่งก่อน เฮ้ยขวามือรถมาไม่เห็นกูนะกูไปแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยซ้ายมือคนปะวะ นั่นไงคน ไม่ตายได้ยังไง ไม่ตายได้ยังไง เฮ้ยแมนลูกซอง ตายไป เอ้ยเอ้ยโอ้โห ใครยิงวะ งิดแดก <laughs> โอเคครับผมนะวันนี้ก็มาเล่นแบบชิวๆพอนะครับนะ <laughs> แม่งเจอรถล่องหนเลยอะโคตรงงเลยก็แม่งบั๊กนั่นแหละก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว